โลกนี้คือหนังสือเล่มใหญ่ที่งดงาม แต่จะมีประโยชน์อะไรถ้าเราไม่อ่าน สิบสิ่งที่คุณต้องขอบคุณ หนึ่ง เวลาใครบางคนไม่สนใจคุณ เขากำลังสอนคุณให้อยู่ได้โดยไม่มีเขา สอง เวลาใครบางคนเบื่อคุณ เขากำลังสอนให้คุณให้เวลาตัวเองมากกว่าที่ให้เวลาเขา สาม เวลาใครบางคนมองคุณในแง่ลบ เขากำลังสอนคุณว่า มนุษย์ไม่ได้มองกันที่ตัวตนจริงๆ แต่ตัดสินใจกันแค่มองผิวเผินหรือด้านนอก สี่ เวลาใครบางคนทำให้คุณผิดหวัง เขากำลังสอนคุณว่า อย่าคาดหวังอะไรจากใครทั้งนั้น ห้า เวลาใครบางคนทำร้ายคุณลับหลัง เขากำลังสอนคุณว่า อย่าไว้ใจใครไม่เลือกหน้า ใช้เวลาดูนานๆจะดีกว่า หก เวลาใครบางคนลืมบุญคุณคุณ เขากำลังสอนคุณว่า อย่าให้มากเกินไปกับคนที่ไม่คู่ควร เจ็ด เวลาใครบางคนวิจารณ์คุณเละเทะ เขากำลังสอนคุณว่า คนไม่ดีไม่มีค่า ไม่มีผลงาน จะทำร้ายคนอื่นได้มากแค่ไหน แปด เวลาใครบางคนหาเรื่องคุณ เขากำลังสอนคุณให้ใจเย็นกับคนจิตใจต่ำ และให้อภัยกับคนนิสัยไม่ดี เก้า เวลาใครบางคนเปลี่ยนไป เขากำลังสอนให้คุณเริ่มทำตัวมีค่า โดยไม่ต้องแคร์เขาเลย สิบ เวลาใครบางคนไม่รักคุณ เขากำลังสอนคุณให้รู้จักรักตัวเอง ขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ ใฝ่ฝันถึงสิ่งที่ต้องการ ทำชีวิตให้คู่ควรกับสิ่งนั้น